การฝึกบุคคลท่าประกอบอาวุธ ทางโรงเรียนเนี่ยจะให้อาวุธมาเป็น ปืน เอช เค นะครับปืน เอช เค เนี่ยจะเป็นปืนที่ปลดประจำการไปแล้ว เราจะใช้เป็นท่าบุคคลประกอบอาวุธ ฝึกทำความเคารพทำวันทยาวุธฝึกอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับท่าอาวุธทั้งหมดเลย แต่ว่าเขาแจกมา มันต้องประจำกายคืออยู่ที่ตัวตอนแรกๆก่อนเข้าไปนี่โอ้โหเห็นนะโอ้ถือปืน เท่คนที่ไม่เคยจับเลยนะได้ถือปืนแล้วโอ้โหเท่เท่ระเบิดเลยโอ้โหวิ่งเท่โอ้โหบอกเลยอยากจะซัดทิ้งเหลือเกินปืนเนี่ย โอ้ตอนแรกเห็นรุ่นพี่เขาวิ่งถือปืนเท่โอ้ อยากจับอ่ะปืนจริงๆปืนยาวปืน เอช เค ไม่เคยเห็นอยากจับ อยากถือผมบอกเลยนะวิ่งก็เอาไปตื่นเช้าเข้าเวรก็เอาไปจะกินข้าวหรือจะอะไรต้องเอาปืนไปตลอดถ้าไม่ใช่ของหลวงนะซัดไปนานแล้ว ที่โยนแล้วเพราะมันหนักวิ่งใช่ไหมถือปืน ไอ้จ่าไอ้จ่าขาดอยู่แป๊บนึงเริ่มล้าแล้ว เริ่มล้าแล้วมือเริ่มเริ่มไปแล้ว แล้วแป๊บเอ้า วิ่งวิ่งถือสองข้างเหมือนจะเบาตอนแรกๆเบา พอหลังๆหยับแบบไม่ค่อยไหวแล้วต้องแบบว่าเอาเปลี่ยนมือถือปืนต้องถือห้อยอย่างเงี้ย ถือห้อย เปลี่ยนมือเอาถือห้อย โอ้ยอยากจะซัดคลองปืนนั้นแต่พอมันถือนานๆมันจะหนักมันจะล้าตอนช่วงเราฝึกกล้ามมาครับ หัวไหล่มา ทุกอย่างมาหมดเลยปืนเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงเวลาออกกำลังกายก็ต้องใช้เป็นท่าประกอบจากปกติโดดกระโดดตบอย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้องเอาปืนขึ้นมาโดดอันนี้ได้แรงจริงๆ